I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing. I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ไปเลยนะคะอ่ะพี่เบลค่ะปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะกับแบรนด์นี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็ปีที่สามเข้าสู่ปีที่สี่ค่ะกับการอยู่กับครอบครัวคุมะนะคะก็เป็นครอบครัวที่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เออออกสินค้าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยมีสินค้าใหม่ๆมาให้เออคนได้ใช้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เออที่สำคัญแพ็กเกจเออแล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยพรีเมียมด้วยค่ะก็ยังไงอยากให้มาลองใช้กันเยอะๆนะคะสำหรับคุมะแต่เบลเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแฟนคุมะอยู่แล้วใช่ไหม
เห็น ค่ะเห็นว่าพี่เบลพกติดตัวตลอดเลยเชชูคุมา
ใช่ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบเหมือนซับหน้าทานข้าวเสร็จจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันตลอด ฉะนั้นคือถ้าเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ เออเราก็จะสบายใจที่แบบจะใช้เขาได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยเหมือนก็พกทิชชู่ของตัวเองไปทุกที่ตลอดเลย
ค่ะ ได้ข่าวว่าปีนี้มันจึ้งเพราะว่ามีตัวใหม่เปิดตัวออกมาใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะ ปีนี้ออกเป็นตัวจิบินะคะ เป็นทิชชู่เปียกปกติทุกคนจะต้องพกทิชชู่ที่มันซองใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เขาพกเอ้ยเขาทำมาเป็นขนาดไซส์เท่านี้ค่ะ ชื่อจิบินะคะ มีทั้งหมดแปดแผ่นนะคะ ก็น่ารักแล้วก็พกพาง่ายด้วยนะคะ ยังไงไปหาเออลองซื้อกันดูนะคะ ที่คุมา
ค่ะ
Official ก็ได้
อ่ะอยากให้พี่เบลฝากอะไรเกี่ยวกับคุมะหน่อยค่ะเชชู
ค่ะ ก็ฝากเอ่อผลิตภัณฑ์ของคุมานะคะ ทิชชู่ทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ก็มาใช้กันเยอะๆนะคะ
ค่ะพี่เบลค่ะช่วงนี้ออกงานตลอดเลยเป็นไงบ้าง
ก็จะเจอกันถี่หน่อยค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงเอ่อเทศกาลอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยจะได้ออกมาได้เจอทุกๆคนบ่อยหน่อย
ค่ะก็สู้เต็มที่เนาะพี่เบลเนาะวิ่งทุกวันเลย
ก็ค่อนข้างแน่นค่ะ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังถ่ายละครด้วย แล้วก็เออกำลังเร่งปิดกล้องค่ะ ก็จะแบบเออคิวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเช้าก็วิ่งไปงานเออร้านพี่พลอย พี่พลอยเปิดร้านอาหารก็มีพี่ๆนักข่าวไปด้วย
เออ
ก็เจอกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะสำหรับบางคนในวันนี้ค่ะ
ขอถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องถึงงานบุญต้องไม่พลาดพี่เบลล่าอยู่แล้วปีนี้เตรียมกฐินยังไงบ้างคะพี่เบล
ปีนี้ค่ะก็คือไปกฐินที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็งานบุญจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนนะคะเออใครที่อยากร่วมบุญนะคะ ก็ไปติดตามใน ไอ จี เบลได้เบลลงเอาไว้นะคะ เป็นงานเออเขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ซื้อที่ดินให้วัดแล้วก็ทำนุบำรุงสร้างวัดอย่างเงี้ยค่ะ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะกฐินปีนี้
คือเดินทางไปต่างประเทศเลยค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพของเออวัดที่ต่างประเทศ แต่ว่าความจริงแล้วได้บุญนี้มาจากทางวัดบวรค่ะที่เป็นเออเป็นบุญของ
เดินทางไปกับครอบครัวใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะก็กับครอบครัวมีพี่พลอยด้วย แล้วก็มีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
มีแบบคนสนิทไหมครับ
มีแฟนคลับไปด้วยนะอ่าแฟนคลับก็ตามไปค่ะ
เออ แฟนคลับอย่างเดียวเหรอคะ
เอ่อ
แฟนคลับ
<laughs> อะไรนะ
แฟนคลับ
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามีคนไปด้วยเยอะจริงๆค่ะสำหรับงานนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ใช่
ไปกี่วัน ไปกี่วันคะกี่วัน
อะไร
ทริปนี้ไปกี่วัน
เออไม่กี่วันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงาน
หลายคนหลายคนรอดูรูปคู่มากกฐินอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นว่าจะมีหวานเหมือนอะไรหรือเปล่า
ต้องรอดู
เออแสดงว่าไป
แสดงว่าไป
หุบละ
แสดงว่าไป
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบเบลลงรูปบ่อย
ลงรูปบ่อยขึ้น
ใช่
คือเบลอะลงงานเยอะไง แล้วทีนี้ก็ก็เลยหาอะไรมาลงคั่นด้วยประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆแบบมันก็ลงตามธรรมชาติไม่ได้คิดว่าจะลงด้วยแบบเหตุใดอะไรอย่างเงี้ย
และคิดมาที่แฟนคลับเขาไปคอมเมนต์พี่เบลอะไรเงี้ยเขินแทนบางคนเขินแทนพี่เบลเลยนะอะไรเงี้ย
<laughs> ก็น่ารักดีค่ะเบลได้ได้อ่านบ้างประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามดูทั้งหมดเพราะว่างานก็ยุ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ขอบคุณสำหรับ feedback
พอมีคนเชียร์เยอะ support เยอะก็มีหมอดูออกมาทำนายดวงพี่เบลแล้วแต่งงานแน่นอน
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาแต่งงาน
ว่าเขาบอกว่า คนเนี้ยได้แต่งแน่
เออ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะแม่นไม่แม่น <laughs> ค่ะ
มีคุยคุยบ้างไหมคะพี่เบล
อะไรนะคะ
คุยคุย
คุย โอ้
คุยถึงเรื่องอนาคตอะไรอย่าง
ย
เออ
เงี้ย
อนาคตอย่างเงี้ยเหรอคือเป็นการคุยกันในแง่ที่ว่าเขาเรียกว่าทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรามองเรามอง อะไรไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบคุยเรื่องว่าจะเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หมอดูออกมาขนาดนี้กดดันไหม
ไม่กดดันเพราะหมอดูก็คือดูดวงบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ดูดวงให้เรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ
พอเราเคยแบบเราเองก็คือคุยเรื่องอนาคต เราสองคนมีคุยเรื่องอนาคต
ความจริงแล้วอืมไม่ใช่แค่กับคุณวิวแต่อย่างกับคุณแม่หรือกับพี่พลอยอะไรก็ตามคือมันอยู่ในช่วงอายุที่เราจะต้องวางแผนอนาคตแบบดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออจะทุกอย่างจะไปในทิศทางไหนวางแผนเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆเพื่อแบบเหมือน เราอยากจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแบบไหนมันไปตรงนั้นมากกว่า
เบลเองคิดคิดไว้ไหมว่าสักอายุเท่าไหร่ที่แบบ
เออ plan ในเนี้ยวาง plan
ซื้อ ตอนเด็กๆเคยคิดยี่สิบแปด
เลยแล้วอันนี้มันเลยไปเยอะแล้วนะ
เลยมาไกลเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆแบบเดี๋ยวนี้คือเหมือนเรื่องตัวเลขมันไม่สำคัญเท่ากับความพร้อมแล้วความพร้อมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนก็แบบเฮ้ยคบแป๊บเดียวแต่งได้เลย
อืม
บางคนเฮ้ยต้องคบกันสิบปีถึงจะแบบรู้สึกว่าเออมันมาถึงเวลาหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องการแต่งงานก็ได้ อาจจะไม่ต้องมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเออความสบายใจของคนทั้งสองคนว่ามองเรื่องนี้ยังไง
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีแบบว่าเอออยากให้แบบครอบครัวหรืออยากอะไรหรือหลาน
แยบแยบ
คือคุณแม่เอ่ออยากให้มีอยู่แล้วคือเหมือนเขาก็เขาก็อยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนเบลก็มีลูกเขาก็พอได้เล่นกับลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากอยากเห็นว่าเฮ้ยแล้วถ้าเรามีลูกจะเป็นยังไง
เออ
แต่เห็นเบลก็ชอบเด็กเหมือนกัน
ใช่
ลูกเพื่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็เพื่อนก็มีลูกแล้วประมาณหนึ่ง
แต่เรายังไม่กลัวหรอกว่าเปลี่ยนแต่งงานช้ามีน้องยากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราแบบมีวางแผนอะไรกันไหม
ใช่
เอ่อ ความจริงเราก็คือมีวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แบบ เออ ฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือเราวางแผนไว้ที่อยากจะฝากหรือว่าฝากแล้ว
คือเป็นแบบเอาไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่อนาคตก็ยังไม่รู้ ยังไม่แน่
มี plan ไหมคะสักกี่คนมีน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวก่อน เป็น step step ไป <laughs> อันนั้นยังไม่ต้องรีบคิดค่ะ
<laughs> เออเออเออแสดงว่าพี่เบลก็มุ่งทำงานชอบในการทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือ อ่า ก็ แต่ว่ามันแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้เราก็มีงานที่เราแบบรับ ๆ เอาไว้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ลุยตรงนี้ก่อน
อืมก็ลุยงานเต็มที่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ ก็เรื่องอื่นก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อื
อืม
มแต่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าชาวเน็ตแฟนคลับเชียร์เขินแทนแทนพี่เบลเต็มที่เลย
เป็นแบบ เป็นแม่นม เป็น <chuckles> พี่ข้างบ้าน
เออเออ
เป็นต่าง ๆ
เออ
ค่ะ ก็น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาน่ารักไหมคะเขาน่ารักไหมคะคนข้างๆเออ
โอเคนะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ